คิดกับนายกอิงดังๆว่าทำไงถึงจะให้หนี้สินคนไทยมันหมดไปได้ เพราะวันนี้หนี้สินครัวเรือนเยอะเหลือเกิน เราก็เลยคิดกันว่าคิดดังๆนะ ยังไม่ได้ทำยังไม่บอกว่าจะทำคิดดังๆว่า เราจะซื้อหนี้ทั้งหมด หนี้ประชาชนเนี่ยออกมาจากระบบธนาคารดีไหม แล้วให้ประชาชนค่อยๆผ่อน แล้วก็ไม่จำต้องเราไม่ต้องชำระเต็มจำนวน แล้วก็ให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ยกออกจากเครดิตบูโรให้หมด ให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทำมาหากินใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาทนึง เพราะว่าผมสามารถที่จะให้เอกชนลงทุน